Good morning children. สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันในสัปดาห์นี้ตรงกับวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นสัปดาห์แรกของปีพศใหม่นะครับ และก็นับเป็นสัปดาห์ที่ สิบ ของภาคเรียนที่ สอง แล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้ คุณครูมีแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม นะครับ ให้นักเรียนได้ทดสอบได้ฝึกหัดนะครับ เป็นการเก็บคะแนนไปด้วยนะครับจำนวน สิบ คะแนนนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ในแต่ละข้อจะมีตัวเลือกนะครับ ให้เลือก สาม ตัวเลือกก็คือ A B C นะครับ ตัวเลือกไหนที่ถูกต้องก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับ จากรูปภาพนี้ it is a จุดจุดจุดนะครับ มันคือ ภาพนี้มันคืออะไรครับ A bag B purse และ C wallet นะครับ ให้ พิจารณาจากนะครับความหมายของคำศัพท์นะครับ คำไหนที่มีความหมายตรงกับภาพนะครับ ก็ให้เลือกคำตอบนั้นนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ไปต่อกันข้อที่สองเลยครับ ข้อที่สอง it is your จุดจุดจุด it is your จุดจุดจุดมันคือ อะไรของคุณครับ A bag B purse C wallet ต่อไปข้อที่สามครับ มาต่อกันข้อที่สามนะครับ จากรูปภาพ นะครับ it is my จุดจุดจุด มันคือ สิ่งนี้นะครับ มันคืออะไรของฉัน my ของฉันนะครับ A umbrella B umbrella และ C umbrella ให้นักเรียนดูคำศัพท์ให้ดีนะครับ คำไหนนะครับที่สะกดหรือว่าเขียนได้ถูกต้องนะครับ ซึ่งมีความหมายตรงกับสิ่งสิ่งนี้นะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ เป็นประโยคสนทนาระหว่าง Job นะครับ อันนี้เป็นชื่อคนนะครับ ชื่อ Job กับ Pam นะครับ Job ถามว่า whose pen is it นะครับ คือ Job นาย Job นี้นะครับ เห็นปากกา ด้ามหนึ่งนะครับ แล้วก็ถามว่ามันเป็นปากกาของใครนะครับ whose ของใคร whose pen is it นะครับ whose pen is it จากนั้นนะครับแพม นะครับแพมเขาทราบว่าปากกาด้ามนี้นะครับ แท่งนี้เป็นของเพนนี่นะครับ เขาจะตอบว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ตอบแบบไหนจึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ A นะครับแพมจะตอบว่า it's Penny's pen นะครับ it's Penny pen หรือ B นะครับ it's of Penny C it's a Penny's pen นะครับ ไปต่อกันข้อที่ห้าครับ ข้อที่ ห้า เป็นประโยคสนทนาระหว่างเดฟกับเจคนะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับกำลังมองไปที่ เด็กผู้ชายคนนี้นะครับกำลัง ถือ เรือกระดาษนะครับ เดฟถามเจคว่า whose boat whose boat is this นี่คือนะครับเรือของใครนะครับ whose boat boat แปลว่าเรือ whose ของใคร whose boat is this นี่คือเรือของใครนะครับเจค เจคจะบอกว่า มันเป็นเรือของเขานะครับ เป็นเรือของเขาผู้ชายคนนี้นะครับ เขาจะตอบว่าอะไรครับ It is จุดจุดจุด boat It is จุดจุดจุด boat A your B my และ C his นะครับ ต่อไปข้อที่ หก ครับ ข้อที่ หก เป็นประโยคสนทนาระหว่างซูซี่กับพิมพ์นะครับ คนแรกชื่อซูซี่นะครับ คนที่สองชื่อพิมพ์ พิมพ์เขาตอบว่า they are Nick's pencils นะครับ แปลว่าดินสอเหล่านี้นะครับ เป็นดินสอของ Nick's นะครับ เมื่อพิมพ์เขาตอบแบบนี้นะครับ ตอบว่า they are Nick's pencils นะครับ แสดงว่าซูซี่นะครับจะถามว่าอย่างไรนะครับ A whose pencils is it B whose pencils are they และ C whose are Nick's pencils ต่อไปข้อที่ เจ็ด ครับ เป็นประโยคถามตอบระหว่างแซนดี้กับจอร์จนะครับแซนดี้ถามจอร์จว่า is this Bob's comb Is this Bob's comb comb แปลว่าหวีนะครับ นี่คือหวีนะครับ นี่เป็นหวีของบ๊อบ ใช่หรือไม่นะครับ นี่เป็นหวีของบ๊อบใช่ไหมนะครับ นี่คือเด็กชายบ๊อบนะครับ ชื่อเขาอยู่ด้านล่างนะครับ จอร์จจะตอบว่าอย่างไรครับ A it is his comb B no it is not และ C yes it is ต่อไปเป็นข้อที่ แปด ครับ ข้อที่ แปด นะครับ ในภาพ เป็นภาพเด็กผู้ชายนะครับ ผายมือไปที่เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะครับสองคนนี้กำลังถือลูกโป่งนะครับ ซึ่งเขาอยากจะบอกว่านะครับ ลูกโป่งเหล่านี้นะครับเป็นลูกโป่งของของพวกเขานะครับ ซึ่งหมายถึงของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสองคนนี้นะครับ เขาจะพูดว่าอย่างไรครับ They are จุดจุดจุด balloons They are จุดจุดจุด balloons นะครับ ลูกโป่งเหล่านี้เป็นลูกโป่งของพวกเขานะครับคำว่าพวกเขาตรงกับภาษาอังกฤษในข้อใดครับ A our B my และ C their ต่อไปดูข้อที่ เก้า ต่อเลยครับ ข้อที่ เก้า นะครับ เป็นภาพเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงครับกำลังอ่านหนังสือนะครับ แล้วมีข้อความว่า they are จุดจุด books นะครับ they are จุดจุด books หนังสือเหล่านี้เป็นหนังสือของพวกเรานะครับคำว่าพวกเราภาษาอังกฤษตรงกับข้อใดครับ A our B my C their ต่อไปข้อที่ สิบ ครับ These flowers are for mom. These flowers are for mom. ดอกไม้เหล่านี้นะครับ เป็นดอกไม้สำหรับคุณแม่นะครับ They are ดอกไม้เหล่านี้นะครับ เป็นดอกไม้ของเธอ ซึ่งหมายถึงคุณแม่นะครับคำว่าของเธอที่ใช้แทนผู้หญิงนะครับ ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษในข้อใดครับ A his B her และ C my นะครับทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ See you again next time. Bye.